วิชาพลศึกษา เรื่องการออกกำลังกายของชั้นประถมศึกษา ปีที่ 2 สำหรับในบทเรียนเรื่องการออกกำลังกายนี้นะครับ เราก็มี 4 หัวข้อหลักๆ ที่จะต้องทำการเรียนกันนะครับ 1. วิธีการปฏิบัติในการออกกำลังกาย 2. รูปแบบและประโยชน์ของการออกกำลังกาย 3. กิจกรรมกายบริหาร และ 4. การปฐมพยาบาลอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย การออกกำลังกายคือการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อให้ร่างกายเกิดความแข็งแรง ความคล่องตัว ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ซึ่งการออกกำลังกายจะทำให้เกิดสุขภาวะที่ดีแก่ผู้ปฏิบัติ รูปแบบของการออกกำลังกาย รูปแบบที่ 1 นะครับ การออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ แข็งแรง คือการให้กล้ามเนื้อได้ออกแรงมากๆ ในหนึ่งครั้ง หรือทำซ้ำๆกันในหลายครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้อุปกรณ์ การเคลื่อนที่ หรืออยู่กับที่นะครับ จะทำให้กล้ามเนื้อส่วนแขน ส่วนขา หรือส่วนลำตัวเกิดความแข็งแรง เช่น การดันพื้น การลุกนั่ง ซิทอัพ หรือการออกแรงยกแขน ออกแรงยกดัมเบล การออกแรงดึง หรือแม้แต่การกระโดดเชือกนะครับนักเรียน รูปแบบที่ 2 นะครับ การออกกำลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนทิศทางหรือลักษณะท่าทางนะครับ คือการออกกำลังกายที่ค่อยๆนะครับ ใช้แรงเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อปรับเปลี่ยนท่าทางตามจังหวะนะครับ เช่นนะครับ การเต้นแอโรบิก ครีตะมวยไทย การเต้นประกอบเพลง การเต้นลีลาศ กิจกรรมเข้าจังหวะ หรือการฝึกท่าโยคะนะครับ รูปแบบที่ 3 ของการออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไว คือการให้กล้ามเนื้อได้ออกแรงเคลื่อนไหวร่างกาย ที่ใช้การเคลื่อนที่หรือการเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว เช่น การวิ่งเก็บของ การวิ่งซิกแซกนะครับ เราก็จะเห็นได้นะครับจากกีฬานะครับ เช่น การเลี้ยงลูกฟุตบอล การเลี้ยงลูกบาสเกตบอลนะครับ หรือแม้แต่การวิ่งนะครับในระยะที่สั้นๆนะครับนักเรียน รูปแบบที่ 4 ของการออกกำลังกายนะครับ คือการออกกำลังกายเพื่อช่วยให้ปอดและหัวใจแข็งแรงนะครับ ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายซ้ำๆในท่าเดิมแบบต่อเนื่องนะครับ เพื่อฝึกระบบไหลเวียนของปอดและหัวใจนะครับเช่นนะครับ การวิ่งระยะไกลนะครับ การวิ่งบนถนน หรือการปั่นจักรยานนะครับ หรืออาจจะเป็นการเดินนะครับ เดินที่ใช้เวลานานๆ หรืออาจจะเป็นการเต้นแอโรบิกนะครับ นักเรียนก็สามารถนำรูปแบบของการออกกำลังกายนี้นะครับ ไปปรับใช้กับการออกกำลังกายของนักเรียนได้นะครับ รูปแบบสุดท้ายนะครับ รูปแบบที่ 5 คือการออกกำลังกายด้วยเกมกีฬานะครับ คือกิจกรรมกีฬานะครับ ก็จะมีกฎและกติกาที่เพิ่มเข้ามาจากการออกกำลังกายทั่วไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดความสนุกสนาน ฝึกสมาธิของนักเรียนนะครับ เกมกีฬานะครับ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับถ้าเป็นการวิ่งนะครับ เกมกีฬาก็จะเป็นกรีฑาหรือการวิ่งมาราธอนนะครับ การแข่งขันแบดมินตันนะครับ หรือจะเป็นการแข่งขันฟุตบอล แข่งขันวอลเลย์บอล แข่งขันบาสเกตบอลนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการออกกำลังกายนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบของการออกกำลังกายมาแล้วนะครับเราก็จะมาดูประโยชน์ของการออกกำลังกายกันนะครับหนึ่งนะครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกายจะทำให้มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สร้างภูมิต้านทานโรคได้ดีนะครับ 2 มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีจิตใจที่ไม่เป็นทุกข์ 3นะครับ มีสมาธิที่ดีและมีระเบียบวินัยสูง 4นะครับ สร้างความมีน้ำใจนะครับ รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย และข้อสุดท้ายนะครับ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะและในทีมของตนเองนะครับ นักเรียน ชิ้นงานนะครับ นักเรียนในส่วนของชิ้นงาน นักเรียนก็ไปปฏิบัติกิจกรรมการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เก็บภาพนะครับ พร้อมอธิบายวิธีการปฏิบัติกิจกรรม ประโยชน์ที่ได้รับนะครับ แล้วก็อย่าลืมระบุชื่อแล้วก็รูปแบบการออกกำลังกายที่นักเรียนเลือกในการออกกำลังกายนะครับอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิดีโอการปฏิบัติการออกกำลังกายของนักเรียนนะครับ ชั้นป.2/4 และป.2/5 นะครับ
The speakers are about to get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow. Get low.
The speakers are about to blow, blow. Get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow, blow. Get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow, blow.